ครับ สวัสดีนะครับ เห็นรถคันนี้จอดนะครับ จอดขายติดป้ายอยู่ข้างทางครับ ก็เลยแวะมาเบิ่ง อุ้ย เป็นรถรุ่นใดเนี่ย รถจีนบ่ครับแนวนี้ ขายราคาเท่าไหร่น้อ เอ้ นี่ครับ อุ๊ย ล้อใหญ่ เบิ่งบ่เป็นครับ เป็น น่าจะเป็นโตขึ้นแมคโครมั้งครับ รถฝรั่งหรือรถจีนเนาะ นะครับ พู้นน่ะ หัวเพลาแบบใหญ่เลยครับ ดี เอ เอฟ น่าจะเป็นเพลาเดียว เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย ขายหลายปานใดวะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง อื้อหือ สิบล้อ คือบ่มีเบอร์โทรไว้วะ เพลาเดียวครับ เกียร์ แซด เอฟ นี่ครับ เกียร์ แซด เอฟ น่าสิจอดนานแล้วนะครับเนี่ย ถามไผดีเนาะ เอฟ ยางนี่ใส่บ่ได้แล้วครับเนี่ย ยางใส่บ่ได้แล้ว เดี๋ยวไปถามดู อันยาย รถทางไหนเนี่ย
ฮะ
รถทางไหนเนี่ย
รถอยู่กับบ้านนี่นะ
ของเจ้าหรือของไผพี่น้องบ่
อันของพี่น้องนี่ละ
หลายปานใด
บ่จักนำเพิ่นเด้อเบอร์โทรโทรถามมาสิ
มี มี มีเบอร์บ่
แม่นเบอร์โทรตั้งหนา
รถมันเครื่องติดอยู่บ่
ว่าสิบ่ติดบ่แล้วจังเอามาล่ะ
เป็นหยังแล้ว
อัน
ตะกี้
เงินเราอยู่ในบ้านน่ะ
เลา เลามีแมคโครบ่
แล้วมีไมโครไมโครเราขายไปแล้ว
อื ม จอดถึงหรอบ่ อืม สายเบอร์โทรใส่บ่เห็นเลย โอ้ เบอร์โทรมี มีเบอร์โทร เดี๋ยวลองโทรไปถามมึงครับ